สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Oppo A3 Pro ห้าG นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Oppo นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องและอุปกรณ์กันนะครับ บนกล่องเนี่ยแจ้งสเปคมาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน อย่างแรกที่เขาชูโรงมาเนี่ยก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเครื่องนะครับ แข็งแรง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่สองที่เขาชูมาเนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ที่ได้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มีฟังก์ชัน Splash Touch มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็คือหน้าจอเปียกน้ำเนี่ยก็สามารถทัชสกรีนใช้งานได้อย่างปกติเลยนะครับ สเปคที่เขาแจ้งมามีประมาณนี้นะครับทุกคน ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มีอีกหนึ่งความจุนะก็คือตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย อ่ะพอเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Oppo A3 Pro ห้าG นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกัน เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นเคสนะครับ ซึ่งภายในเคสเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับเคสเนี่ยเขาให้มาเป็นสีดำนะครับ ทุกคนเป็นงาน ที พี ยู แบบนิ่มนะครับ ผมว่าเคสรอบนี้เขาให้มาดีเลยนะ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะครับ ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ซึ่งสามารถจ่ายไฟเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ ชิ้นต่อมาเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C นะครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Oppo A3 Pro ห้าG นะครับสีที่ทุกคนเห็นอยู่เขาเรียกว่าสี Starry Black นะครับ ก็คือสีดำนั่นเอง สีดำเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับทุกคน เวลาจับก็ไม่ค่อยเห็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ นี่คือสีดำนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะดีไซน์เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ทุกคนมีกล้องไม่ใช้งานสองตัวนะครับ ด้านบนตรงกลางนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแฟลชนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้ดีไซน์แฟลชเป็นทรงวงแหวนนะครับ สีดำนี่ก็เรียบหรูนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชายเลยผมว่า มาดูอีกสีหนึ่งกันบ้างนะครับ สีนี้จะเป็นสี Moonlight Purple นั่นเองนะครับ ก็คือสีม่วงนะ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยการดีไซน์ของเขานะครับ จะเป็นงานหลังเงานะครับ ทุกคนเห็นไหม เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยมันวาวมาก ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีเส้นคลื่นนะครับ คล้ายๆเส้นคลื่นไหมเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมแล้วก็จะมี glitter นะครับระยิบระยับเนี่ยทั่วฝาหลังไปหมดเลย ผมว่าสีม่วงเนี่ยดูสวยกว่านะ สีดำจะเป็นแบบว่าเรียบๆเนาะในส่วนของการดีไซน์โมดูลกล้องนะครับ ก็เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นคนละสีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเป็นสีม่วงนะครับ เคสที่เขาแถมมาให้ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นงานใสนะครับ ส่วนลวดลายกราฟิกด้านหลังเคสเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นร่องเส้นตรงแบบนี้ สีม่วงเคสใสนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีดำเนี่ยนี่เลยนะครับ เคสจะเป็นสีดำเหมือนกัน จะเป็นงานด้านนะครับ ทั้งเครื่องทั้งเคสเนี่ยจะเป็นงานด้านหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นสีดำนะ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับ ไม่มีไมค์ตัวที่สองนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบกล้องเจาะรูตรงกลางนะครับทุกคน ความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูหน่อย นี่คือเปิดสุดนะครับ เปิดสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน nit นะครับ มาดูกันที่ชนิดของหน้าจอกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเสียดายมากๆเลยทุกคนได้เป็นเพียง เอช ดี Plus เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ราคานี้จริงๆ น่าจะได้เป็นสัก Full เอช ดี Plus อะไรแบบนี้เนาะ พื้นที่ของหน้าจอต่อตัวเครื่องเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะผมว่า ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ผมว่าให้มาน้อยมากๆนะ เออจริงๆ น่าจะได้สักประมาณ สิบหก ล้านพิกเซลอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มาใช้งาน สอง ตัว สอง เลนนะครับทุกคน กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ สอง ล้านพิกเซลครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคน ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นโหมด Pro นะครับ โหมด Pro ก็ปรับแต่งได้ทั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ Speed Shutter แล้วก็พวกค่า White Balance นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดวิดีโอนะครับ โหมดนี้ก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ได้นะ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับ โหมดนี้ก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ นะครับ มีโหมด Beauty มาให้ใช้งานนะครับ ปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวนะ ตัวนี้สูงสุด หนึ่งร้อย ระดับนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ไปลองเลือกใช้กันดูนะ มีหลายแบบเลยครับ และรุ่นนี้นะครับยังสามารถตั้งค่าการเปิดรับแสงได้ด้วยนะครับ เผื่อว่าใครไปถ่ายแล้วรู้สึกว่าแสงจะจ้าเกินไปอะไรแบบนี้ก็ลองปรับลดได้นะ นี่เลยนะครับ หรือว่าจะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เวลาที่แบบว่าอยู่ที่มืดๆก็สามารถทำได้ ต่อมาจะเป็นการถ่ายรูปคนนะครับ โหมดรูปคนเนี่ยก็จะเหมาะกับการถ่ายบุคคลโดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้นะครับ ก็คือค่า retouch นั่นแหละสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ระดับนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ สามารถปรับค่า F ได้นะครับ ว่าจะเอาเบลอร์มากหรือว่าเบลอน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมดกลางคืน ความละเอียดสูง Panorama Slow Motion โหมด Time Lapse วิดีโอมุมมองคู่ โหมดสติกเกอร์ และระบบสแกนข้อความครับ โอเคครับทุกคนมาดูกันที่ไฟล์ภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ ผมไป test ด้านนอกมาเรียบร้อยแล้วนะ รุ่นนี้สามารถที่จะลบบุคคลหรือว่าลบวัตถุอะไรแบบเนี้ยได้เหมือนกันเลยกับตัว Reno สิบสอง ห้าจี นะครับ เหมือนกันกับรุ่นพี่เลยนะ แต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับ อ้าวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าฟังก์ชันการลบของเขาเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับ เข้ามาที่ตัว เอ ไอ Eraser ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยอ่ะทีนี้ฟังก์ชันการลบเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการวงกลมนะครับ แล้วก็จะเป็นการทาสีทับนะครับ มาดูกันหน่อยว่าแบบแรกเป็นไงกันบ้างนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยนะ มาดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ เปรียบเทียบความเนียนทุกคนดูนะ เนี่ย เฮ้ย เนียนเลยนะตัวนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนียนมากเลย มาดูรูปที่สองกันบ้างนะครับ รูปที่สองนี่คือคนจะกระจายตามภาพนี่คือทุกตำแหน่งเลยนะ จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็ด้านบนอีกสามนะครับ เรามาดูกันที่ตัวฝั่งซ้ายกันก่อนเลยนะครับ แบบวงกลมนะ ระยะไกลที่เป็นภาพเล็กๆเนี่ยถือว่าทำได้เนียนเลยนะทุกคนดูดิ เนียนเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันที่บุคคลที่สองกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ป้ายเนี่ยอาจจะหายไปหน่อยนึงนะ แต่ว่าคนนี้คือเนียนเลยอะ เนี่ย ป้ายอาจจะหายไปด้วยแต่ว่าคนนี่คือเนียนเลยนะครับ อ่ะ มาดูด้านบนกันหน่อย ปึ๊บนะครับ ด้านบนมีอีกกลุ่มหนึ่ง โอเคนะครับ โอ้โห เนียนเลยนะเนี่ย คือมันสร้างบันไดขึ้นมาใหม่ด้วยทุกคน แล้วก็สร้างราวบันไดขึ้นมาใหม่ด้วยอ่ะ โดยภาพรวมนะ โอ้โห รูปนี้ถือว่าเนียนเลยนะทุกคน เห็นไหม เปรียบเทียบให้ดูคือเนียนเลยแหละ เดี๋ยวมาลองแบบกลุ่มกันบ้างนะครับ แบบกลุ่มเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ไหวนะ สาเหตุที่ไม่ไหวเนี่ยผมว่าเงานะฮะ เงาเนี่ยคือยังไงก็ไม่ลบอยู่แล้ว ถ้ามีลักษณะแบบเนี้ยผมว่ายังไงก็ไม่น่าจะลบเงาออกได้นะครับ มาดูกัน เห็นไหม มันขอบเฉพาะตัวบุคคลนะทุกคน เห็นไหม บุคคลที่หายไปเนี่ยก็ถือว่าเนียนประมาณนึงนะครับทุกคนเห็นไหม นี่เลยนะครับ แต่ว่าจะเหลือเงาอ่ะ เออ เงานี่คืออาจจะลบไม่ได้นะครับ มาดูรูปนี้กันบ้างนะครับ ผมเซลฟี่นะฮะ มีบุคคลภายนอกเนี่ยติดมาสองคนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลบดูว่ามันจะเนียนหรือเปล่า โอ้โห รู้สึกว่าจะขอบบันไดไปด้วยแล้วเนี่ย บันไดน่าจะหาย โอเคมันหายนะครับ บันไดนะ แต่มันก็จะทำแบบว่าให้มีความเหมือนกับพื้นด้านล่างอ่ะทุกคนเห็นไหม ส่วนคนเนี่ยถือว่าเนียนใช้ได้เลยนะ นี่นะฮะ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ได้เป็นตัว Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ชิปเซตเนี่ยเป็นชิปเซตที่รองรับสัญญาณ ห้าจี นะ ขนาดของชิปเซตเนี่ยอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับทุกคน ในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ให้มาเนี่ยมีสองความจุนะครับ ก็คือตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็จะเป็นตัวแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นตัวแรมหกนะครับ ก็สามารถขยายแรมได้สูงสุดอยู่ที่ หก กิกนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัวแรมแปดเนี่ย ก็ขยายแรมสูงสุดได้ แปด กิกนะครับ แรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของรอมเนี่ยจะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยมาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะครับทุกคน แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของราคากันบ้างนะครับ หลายๆคนน่าจะลุ้นอยู่เนาะ ถ้าเป็นตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเนี่ยสามารถแสดงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาดูกันว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไง มาลองพูดคุยกันนะครับ ราคากับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยโดนใจกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ